สวัสดีครับนะครับ วันนี้ผมแก้วตุ้มต่อมวงนะครับ จะมานะครับพูดถึงเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ Success More นะครับ Being จำกัดมหาชนนะครับอ่านะครับว่าสินค้าของบริษัท Success More Being จำกัดมหาชนมีอะไรบ้างนะครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ศูนย์บัญชาการของผมเองนั่นก็คือห้องทำงานของผมนะครับ ดูคลิปแล้วอาจจะมืดนะครับ อาจจะมืดๆนิดนึงนะครับ เพราะว่าแสงนะครับวันนี้แสงไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับ เนื่องจากว่าไฟที่ผมทำไลฟ์สดนั้นเกิดการเสียนะครับ ก็เลยแสงมันอาจจะดูอึมครึมดูมืดๆหน่อยนิดนึงนะครับ โอเคนะครับ มารู้จักกันนะครับว่าผลิตภัณฑ์ของ Success More นั้นมีอะไรบ้างนะครับ ผลิตภัณฑ์ของ Success More มีทั้งหมดด้วยกันก็คือ หก กลุ่มนะครับ หก กลุ่มด้วยกันนะครับ กลุ่มที่หนึ่งก็คือนะครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดูแลเกี่ยวกับสุขภาพ นั่นก็คือผลิตภัณฑ์อาหารเสริมกลุ่มของ นูชินอลนะครับ กลุ่มที่สองต่อมาก็คือกลุ่ม S m o n e ก็คือผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับความสวยความงามนะครับ กลุ่มที่สามมาก็เป็นผลิตภัณฑ์นะครับบริเชียนะครับที่ดูแลเกี่ยวกับร่างกายพวกสบู่ยาสีฟันอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็กลุ่มที่สี่มานะครับเป็นผลิตภัณฑ์เนซิโนโฮมก็คือเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดูแลเกี่ยวกับครัวเรือนนะครับอ่านะครับน้ำยาล้างจานน้ำยาซักผ้าน้ำยาปรับผ้านุ่มอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็กลุ่มที่ห้าก็คือเป็นผลิตภัณฑ์ทานฟอร์มนะเกี่ยวกับเกษตรนะครับอ่าเกี่ยวกับเกษตรกลุ่มที่หกนะครับ กลุ่มที่หกมาก็คือผลิตภัณฑ์อ่าสมาร์ทเคชั่นนะครับ ก็เป็นพวกอ่าอิเล็กทรอนิกส์พวกนี้นะครับอ่านะครับ ทีนี้นะครับสินค้าทั้งหมดนะครับ ผมไม่ได้พูดทั้งหมดนะครับ สินค้า Success More มีทั้งหมด หก กลุ่มอ่ามีมากถึง เจ็ดสิบ กว่ารายการด้วยกันเลยทีเดียวนะครับ แต่วันนี้นะครับผมจะพูดหนึ่งตัวที่ผมประทับใจและผมใช้และผมประทับใจนะครับอ่านี่ครับที่ตั้งอยู่ตรงหน้าผมนี้นะครับแทนแทนนะครับ วันนี้ผมจะคุยเรื่องตัวนี้ดีกว่านะครับนี่เป็นโลออนนะครับอ่าโลออนนะครับบอดี้เชียนะครับในกลุ่มของบอดี้เชียนะครับอ่าอัลติแมทโรลออน ไวท์เทนนิ่ง ฟอร์ เมน นะครับ ตัวนี้นะครับผมใช้แล้วผมรู้สึกว่าดีดีมากๆนะครับ เนื่องจากว่าตัวผมเองนะครับเป็นคนที่มีกลิ่นตัวแรงนะครับกลิ่นตัวแรงมากนะครับโรลออนอะไรก็เอาไม่อยู่เลยครับ แต่ว่าผมพอผมมาใช้ตัวนี้นะครับอ่า อัลติแมทเนี่ยรู้สึกว่ากลิ่นตัวของผมนะครับจะหายไปเลยนะครับ ตลอดวันเลยนะครับ ผมจะไม่อธิบายเรื่องสรรพคุณทั้งหมดนะครับ แต่วันนี้ผมจะคุยเรื่องของที่ว่า ส่วนที่ว่าผมใช้และผมประทับใจนะครับผมประทับใจแล้วรู้สึกใช้แล้วโอ้โหโอ้โหอย่างนี้เลยนะครับ แนะนำนะครับ ลองหาซื้อมาใช้กันนะครับ นะครับอัลติแมทนะครับของบริษัท Success More นะครับตัวนี้ใช้ดีมากๆนะครับอ่านะครับแล้วก็ประหยัดมากๆนะครับราคาก็ไม่แพงด้วยนะครับหนึ่งขวดนะครับผมใช้คนเดียวนะครับขวดนี้ผมใช้คนเดียวนะ ผมใช้ได้ประมาณเกือบสามเดือนนะครับสามเดือนนะครับสามเดือนเกือบสามเดือนด้วยกันนะครับ สุทธิของมันก็คือเจ็ดสิบห้ามิลลิลิตรนะครับราคาราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับตัวนี้ใช้ดีมากๆนะครับโอเคนะครับวันนี้ผมก็จะมา พูดเกี่ยวกับโรลออนของบริษัท Success More ครับให้กับพวกเรารู้แค่คร่าวๆนะครับส่วนข้อมูลลึกๆแล้วนะครับ อยากให้ผู้ชมที่ชมคลิปนี้อยู่นะครับ ไปค้นหาข้อมูลหรือไม่ก็สอบถามเข้ามานะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ไว้ใต้ล่างคลิปนี้นะครับเบอร์ไว้นะครับหรือไลน์ add ไว้นะครับ add ไลน์ผมมาแล้วก็มาสอบถามเกี่ยวกับผมได้เลยนะครับโอเคนะครับคลิปนี้ผมก็ ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย